ลอกเลยหลอกเขาเชื่อ
น้องแพรครับแล้ว <coughs> โดนของมากันแล้วเป็นศิลปินนักแสดงมาก็แล้วใช่ไหมครับแล้วจุดเปลี่ยนที่แท้จริงเลยครับที่ก้าวเข้ามาสู่ในแวดวงวงการของร่างทรงนี้แบบเต็มตัวคืออะไรครับ
เออ คนละทางเลยนะครับพี่แพรครับมันคนละทางมากเลย
ฮะ
จริงๆเราต้องอธิบายก่อนว่าอย่างตัวแพรค่ะอาจจะไม่ได้เรียกว่าร่างทรงแต่ในคำทั่วๆไปหรือคนอื่นที่เข้าใจเนี่ยเขาก็อาจจะมองว่าอย่างนี้เป็นร่างทรงของแพรคือเท่ากับว่ามีครูบาอาจารย์มีอะไรอย่างนี้
อื ม
จุดที่สนใจก็คือเรารู้สึกว่าอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องอักขระขอมเกี่ยวกับเรื่องยันต์ตางๆอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเริ่มศึกษาพอเริ่มศึกษาแล้วก็ไปศึกษาในเรื่องของโหราศาสตร์ศึกษาศาสตร์ความเชื่อเรื่องของพิธีกรรมการบวงสรวงหรือแบบอะไรหลายๆอย่างจนกระทั่งมาเจอครูบาอาจารย์ล่าสุดที่อยู่กับพ่อปู่ฤาษีเนตรนาคีเนี่ยก็คือศึกษาในเกี่ยวกับคาถาอาคมไสยศาสตร์ค่ะ
อ๋อ่ ครับ ครับ ครับอ๋ออยู่กับพ่อปู่พ่อปู่นี่ก็คือเป็นฤาษีใช่ไหมครับอืมไปเจอกับพ่อปู่ได้ยังไงครับน้องแพร
เป็นฤาษีค่ะ ใช่ค่ะ พี่ที่รู้จักเขาเหมือนแนะนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไปเจอครั้งแรกเหมือนกับว่าความถูกจริตอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกศรัทธามากแล้วก็ที่ผ่านมาก็คือปู่จะสอนอะไรไหนหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นแนวคิดหรือการแบบว่ารู้ว่าในสิ่งเรื่องคาถาไสยศาสตร์มันมีจริงแต่เราทำยังไงที่เราจะอยู่คู่กับมันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืมก็เลยศรัทธาใช่ไหมครับแล้วก็เป็นหลงลูกศิษย์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วคราวนี้ก็เลยมาถึงจุดเปลี่ยน
ค่ะ
จุดนี้ใช่ไหมครับโอ้โห
พี่แพรเคยหนีตัวตนของเราอันนี้ไหม
เคยหนีค่ะแต่จริงๆแล้วไม่ได้เชิงว่าเราไม่ชอบแต่เหมือนกับว่าเราไล่เข้ามาอยู่จุดเนี้ยเราไปเจอกลุ่มคนที่เขาไม่ได้จริงใจจะบอกว่าเรื่องคาถาหรือเรื่องอะไรเงี้ยมันมีจริงๆคนเก่งก็มีคนไม่จริงก็มีหรือคนเก่งที่ขาดจรรยาบรรณก็เยอะ
นานหรือยังครับน้องแพรที่เข้ามา ศึกษาตรงนี้แบบจริงจังครับ
3 ปีค่ะ
โอ้3 ปีนะครับถือว่านานประมาณหนึ่งเลยนะครับผม
นานเลยใช่ไหม
อ่า
ครับแต่ว่าคือเป็นจุดเปลี่ยนของพี่แพรเลย
ใช่
อีกจุดเปลี่ยนหนึ่งคือเป็นเพราะว่ารอบตัวพี่แพรเนี่ยมีแต่คนที่อยู่ในศาสตร์นี้ด้วยไหมเราถึงแบบหันมาสนใจทางด้านนี้เต็มตัว
อืม เอาเป็นว่าเหมือนกับว่ามีประสบการณ์มาดีกว่าค่ะแต่ว่าเต็มๆจริงๆมันเป็นความอยากรู้อยากเรียนของตัวเองด้วย
ของเรา ใช่พี่แพรเป็นคนที่อยากรู้อยากหาคำตอบกับสิ่งนั้นเราเลยไปหาคำตอบ
ใช่ค่ะ ใช
อ่ื
ดีครับ
มครับแล้วมาถึงตรงจุดนี้บอกได้เลยว่าแทบจะเป็นไฮไลท์เลยนะครับเพราะว่า
ครับพี่ก๊อต
จะมีอยู่คลิปหนึ่งครับผมที่เป็นไวรัลแล้วก็ดังมากในโลกโซเชียลตอนนี้นะครับผม
น้องเห็นอยู่น้องเห็นอยู่ครับผม
ครับนั่นคือพิธีกรรมหนึ่งใช่ไหมครับจะเรียกว่าพิธีกรรมก็ได้ใช่ไหมครับผมที่อมไฟแล้วก็พ่นควันออกมา
ครับ
อิติปิโสวิเศษเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธาปิติอิ
<laughs> อันนั้นความหมายคืออะไรครับผม
อันนั้นเป็นพิธีการถอนคุณไสยถอนมนต์ดำถอนอาถรรพ์ต่างๆการในการอมไฟอะค่ะถ้าตามหลักวิทยาศาสตร์จะมีเหตุผลในการรองรับอยู่นั่นคือเวลาเอาไฟเข้าในปากแล้วมันจะไม่มีออกซิเจนเมื่อไม่มีออกซิเจนแล้วมันสามารถดับไฟได้แต่ว่าในเรื่องของพิธีกรรมเนี่ยก็คือการใช้ธาตุไฟในการทำลายล้างหรือ
ครับ
ครับ
ในเชิงของคนปฏิบัติจะเรียกว่ากสิณไฟค่ะ
ครับ
กสิณไฟ
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นอะไรที่ดีมากเลยครับผมอย่างนี้ก็ มีคนเข้ามาให้รักษาเยอะไหมครับ
ก็ดูเป็นเคสๆคนเข้ามาเยอะค่ะแต่ส่วนใหญ่เราก็จะใช้ความสามารถของตัวเองในการพูดคุยหรือในการมองเขาก่อนเพราะบางทีเนี่ยเขาไม่ได้มีของอะไรแต่ว่าเขาคิดไปเองก็มี
ครับ
เป็นเรื่องของสภาพจิตใจ
อืม
ใช
โอ้อย่างนี้ดี่มากเลยอะน้องแพรครับ
การเล่นไฟของพี่แพรเนี่ยครับมันต้องมีการฝึกฝนไหมฮะ
ฝึกค่ะก็คือมันเป็นเรื่องของการกสิณไฟก็ต้องฝึกในเรื่องของกสิณไฟมากๆฝึกในเรื่องของสมาธิอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างค่ะ
<laughs> อ๋อเยี่ยมเลยครับ
อืม
แสดงว่าจะทำอะไรพวกนี้เราก็ต้องมีการผ่านการเรียนการฝึกฝนตัวเองไม่ใช่ว่าใครจะทำอะไรก็ได้เลย
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ